สวัสดีครับวันนี้พบกับนัทนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์จังหวัดนครราชสีมานะครับโชว์รูมของเรานะครับก็อยู่บริเวณถนนมิตรภาพนะครับถ้ามาจากสระบุรีก่อนเข้าตัวเมืองโคราชนะครับก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าบายพาสไปทางขอนแก่นนะครับโชว์รูมของเราก็ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับสำเพ็งโคราชนะครับผมก็หาง่ายครับวันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังนัทก็คือเป็นรถ รุ่นเล็กที่สุดเป็นรุ่นน้องตัวจิ๋วของเรานะครับเป็นชื่อรุ่นว่า NLR Lite นะครับ104 แรงม้านะครับตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาพร้อมกับตู้แห้งนะครับประตู 3 บานเนาะนี้เราอยู่ฝั่งขวาเรายังไม่เห็นประตูนะครับแต่เดี๋ยวจะพาชมกันนะครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เหมาะกับงานประเภทไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ รถไซส์นี้เนี่ยนะครับสำหรับ ผู้ใช้รถที่ขยับจาก การใช้รถปิกอัพตอนเดียวหรือใช้รถปิกอัพแคป นะครับ เพราะว่าจะสามารถบรรทุกสินค้าได้มากขึ้นเสมือนหนึ่งเราใช้ NLR คันเดียว บรรทุกของได้เทียบเท่ากับรถปิกอัพถึง2คันนะครับเท่ากับว่าทำให้เราประหยัดในต้นทุนของการจ้างคนขับนะครับจากจ้าง2คนก็เหลือจ้างคนเดียวจากที่ต้องเติมน้ำมันรถ2คันนะครับก็เหลือเติมแค่คันเดียวนะครับแล้วก็สามารถทำให้ รถเที่ยวเดียวสามารถวิ่งไปส่งของได้เหมือนเอารถไป2คันเลยดีไหมครับผม ตามมาดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราใช้ ล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับเพื่อลดน้ำหนักให้ลดน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็ใช้ยาง XCD นะครับเป็นยางบรรทุกนะ ถังน้ำมันจุ 75 ลิตรนะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็มาพร้อมด้วยยางอะไหล่เรียบร้อยเลยนะครับนะฮะด้านข้างนะครับก็จะมี กาดข้างนะครับ มาดูด้านหลังครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูด้านท้ายนะครับ2บานเปิดออกฝั่งซ้ายและฝั่งขวาลักษณะแบบเปิดตู้กับข้าวนะครับสังเกตทะเบียนครับ เราจดเป็นทะเบียนป้ายขาวเขียวแบบป้ายรถปิกอัพนะฮะก็จะสามารถวิ่งงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ติดเวลาเหมือนรถบรรทุก 6 ล้อนะครับ สามารถเข้าออกเมือง ย่านชุมชนได้ตลอด 24 ชั่วโมงอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ นี่นะครับประตูบานที่3นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายเวลาเราเทียบฟุตบาทนะสามารถเอาของขึ้นและลงรถได้นะครับที่ริมฟุตบาทเลยก็ปลอดภัยนะครับ มีที่ใส่ถังดับเพลิงให้ด้วย นะครับครบครันเลย นะกรณีเกิดว่าเกิดไฟลุกไหม้หรือว่ารถคันอื่นก็ได้เราก็สามารถไปช่วยเขาได้นะครับ จุดเด่นนะครับ สำหรับ NLR Lite นะฮะเราใช้ระบบไฟแบบรถเก๋งรถปิกอัพเลยคือไฟ 12 โวลต์แบตเตอรี่ 1 ลูกนะครับ การดูแลรักษาก็ง่ายสะดวกสบายเหมือนรถปิกอัพเลยนะครับ มาดูนะครับ การขับขี่ของรถ ที่เป็นหน้าตัดนะครับ ก็คนขับจะนั่งอยู่บริเวณใกล้กับหน้ารถเลยนั้นเพราะมุมมองนะครับก็จะมองได้กว้างแล้วก็ สามารถที่จะขับขี่เข้าซอกเข้าซอยที่คับแคบได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ขับอาจจะง่ายกว่ารถปิกอัพด้วยซ้ำนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ NLR ตัวนี้นะครับช่วยลูกค้าในการที่ประหยัดนะครับไม่ต้องซื้อปิกอัพถึง2คันเราไปคันเดียวได้เลยนะครับผม ถ้าผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขก็ดีนะครับหรือว่าดอกเบี้ยลูกค้าจะผ่อนกี่ปีนะครับเรามีโปรโมชั่นที่หลากหลายเลยนะครับก็ผมสามารถที่จะแนะนำได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนัดนะครับ 0895220077 นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเรามีบริการ ในการ จัดไฟแนนซ์ให้นะครับมีบริการ ในการส่งมอบรถให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับสนใจติดต่อมาได้เลยวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ